มุมไหนอะ
กูโกดังครึ่งวงกลม
ไมาแต่มึงอยู่ตรงศพกูใช่ไหม
ไม่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ไม่ใช่ว่ามันไม่อยู่แล้ว
ไม่ ฝั่งแนวขนานเอ้ยขนานที่อะไรวะ อยู่ตรงกลางของสนามบิน ในแมป
อืมมี
อ้าวโดนใครวะน่ะ ไอ้ยโดนใครวะ แอดมินเหรอ
โดนทองปะเลย
ได้ยินแต่เสียง ไหนตัว
กูก็เห็นตอนกูไปตอนนั้นกูก็ได้ยินเสียงโดนแม่งอยู่ตรงนั้นนานมากเลยจนกระทั่งกูโดนขาด โอ้ยเหี้ยเราต้องวิ่งไปใหม่
อะไรวะบินบินมาดูกูแล้วกูกระโดดให้มันหนีกูเฉย
เกิดใหม่ไม่เกิดเกิดไหม
รอสีขาว
อืมโดนแบบ
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครยิงปืน
ก็แสดงว่าไม่ใช่พวกเราก็น่าจะไอ้เคียนั้นยังอยู่แต่เกมมันจะทางที่ไหน
ไม่รู้
เออแบบมึงไปดูสิมันโง่
เดี๋ยวแม่ง เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งก็มายิงกูเร็วๆนี้ นี่ไงมาแล้ว
ชุดเต็มใช่ไหม
แม่งโคตรโง่เลยยิงกูไม่โดนกูวิ่งซ้ายขวา อ่ะยังไม่ยังยังยิงกูไม่โดนเลย
กูกำลังวิ่งไป
โอ้ เอ้ยมันคุยกับกู
มันคุยว่า
มันบอก hands up hands up เปิดมายังไงวะทำไมกูเปิดไม่ได้
โอ้ยเหี้ย กดบี
โอ้ อยู่ อ้าวบอกให้กูยกมือแล้วก็ยิงกูก็แล้ววะ
หลอกไงเหี้ย
อยู่ตรงที่เรายิงคนอะเซิร์ฟที่แล้ว ตรงผ้าใบ แม่งโคตรกากเลย
อย่าให้กูมีปืนนะไอ้เหี้ย
กูไม่มีปืนเฉยๆนะ อาจจะได้ กูแค่วิ่งซ้ายขวาซ้ายขวายิงบนแม็กกูยังไม่ตาย
เจอมี่ก็ กูจริงๆเจอมี่ก็หลักใช้ได้อยู่แล้ว อืม อยากได้อาวุธ melee อะไอ้สัตว์แม่งไม่มีสักอันที่กูใช้ แท่งเหล็กอันเดียวเห็นเซิร์ฟอื่น drop มาง่ายใครกำลังโดดลงมากูยังไม่โดด
กูกูกู
กูกำลังวิ่งเข้าไป กูวิ่งเข้าไปยังทางทิศวิว ไม่อยู่ตรงไหน
อยู่ในเซิร์ฟแล้ววะทำไมมันเงียบแค่เลย
อยู่ในโกดังที่สองหรือเปล่าอยู่
อันที่สามที่อยู่ข้างๆกับไอ้บ้านใช่ไหม ไหนว่าเชี่ย อ๋อโอเคเห็นแล้ว โอเคกำลังวิ่งไป ลุมต่อยแม่งเลย
ไอ้เหี้ยคนน่าสงสาร
กูกำลังวิ่งเข้าไปกูกำลังวิ่งเข้าไอ้ตรงสามอัน ตรงวงกลมสามอันทางที่ W มันอยู่ตอนที่เรายิงไอ้คนที่อยู่หลังผ้าตรงเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไอ้อีซี่ป่ะ เด็กก็ฆ่าเลยโอเคกูกำลังวิ่งไป
กูวิ่งมาแล้วถึงแล้ว เอ้า เอ้า ไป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 
เลยว่าเฮียกูยังวิ่งอยู่เลย
ได้ยินกูไหม
อืม
ไม่มา
ตายแล้วเหรอ ก็กระจอกจัง
ทุบ ทุบศพมันกระเด็นเลยเหี้ย